เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตามหากันเยอะสุดๆเลยนะคะ รถ King Special ค่ะ รถปี ยี่สิบสอง สเปค เอ็ม แอล วาย ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะ เลขไมล์ค่ะ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ไมล์ รถเจ้าของคนเดียวนะคะ ของแต่งปลายท่อเป็น ซี เอฟ อาร์ คอท่อเป็น Vance and Hines ค่ะ คันนี้แต่ง Club Style นะคะ ชุดโม่งเป็นสมทรงค่ะ บวกกับชิวหน้าสีแดงเป็นของสมทรงนะคะ ไฟหน้าเป็นบาจาค่ะลูกค้า ไฟเลี้ยวหน้า แอล อี ดี นะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Hard Rock นะคะ ตุ๊กตาคราวค่ะ แล้วก็แฮนด์ โอ ดี ไอ สูง สิบสอง นิ้วค่ะ ประกับคันเร่ง โอ จี เยื้องแฮนด์คราวนะคะ ชุดเครื่องเล่นค่ะ บวกกับลำโพงของ Hertz นะคะ เบาะเป็นเลเปร่าค่ะ